สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง ผลงานของอาหารเสริมทางใบกอแก้วนาโนครับ บ้านหนองคกตาย่อยครับ มาเบิงสวนพ่อหนองโบครับ หนองคกบ้านหนองคกเนาะพ่อเนาะ
ก็
หนองคกตำบลโดมประดิษฐ์อำเภออำเยิน
โดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน
เอออำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลครับทุเรียนดินทราย ทรายแบบทั้งลุมนี่เป็น ค่ำก็ว่าได้ครับทั้งลุมนะครับที่ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหันนี่ครับ เป็นดินค่ำครับ ดินค่ำแบบน้ำมันเป็นตะไคร่แล้วครับ อยู่คันแท่งามเซ้ยเลยครับขึ้นเลยครับสีทั้งใบครับ ครับ
ต้นผมถ้ามีเม็ดผมจะคิดจะปลูกเม็ดอีก
เออ
ถ้าต้องเอาเม็ดเม็ดทุเรียนบ้านมา
โอ้ไม่ทุเรียนบ้าน
อ่า
ไอไอ ตัวสวนไหนที่ว่าได้กินแล้ว
มันต้องสั่งจากปากใต้เนาะ
บออืม
บ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มี
นี่ผมเอาทุเรียนหมอนมาปลูกเอาเม็ดมาปลูก
โอ้ ตัวนี้ดินทรายแล้วพี่น้องโอ้ย บ้านน้องโคกบ้านน้องโคกได้เนาะพอเนาะบ้านน้องโคก มาเบิ่งทุเรียนน้องโคกครับเพิ่นปลูกไว้ในธงหน้าครับ เพิ่นใส่พอเพิ่นใส่อาหารเสริมทางใบ น้ำกอแก้วเลยนำมาเบิ่ง
นี่กำลัง
ฉีดฉีด
ว่าก่อนเออใบเหลือง
ฉีดจักครั้งแล้วพอ
ตั้งแต่เอามารู้อะผมก็ฉีดอยู่เรื่อย
ฉีดฉีดจักมือเทียนหนึ่ง
ผมฉีดก็ ห้ามื้อ
ห้ามือเออ
แล้วเว้นระยะ
ไปลงไปเบิ่งหมดพออุ้ย ขนาดนี้หกหกได้พี่น้องนี่ดินทรายเลยนี่ติดธงหน้าเลยนี่ ดินทราย
ผมปล่อย
น้องโคกตายย่อย บ้านน้องโคกตำบลหยังพอ
โดมประดิษฐ์
โดมประดิษฐ์เนาะโอ้ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอเมียนเท่าเนาะ
อ่า
วัดอุบลนี่ ทุเรียนในธงหน้าเลยครับนี่นี่นี่ติดหน้าเลยครับนี่ อืมนี่ตัวนี้จักปีแล้วพ่อนี่
โอ้หลายปี
หลายปีแล้ว กำลังมา
ห้าห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว
เพิ่งมาปีนี้ที่มัน ได้ ฟื้นตัวขึ้นมา
โอ้ ตอนเห็นเอาเอาอันกอเกี่ยวมาสีดแม่นบ่พ่อแต่ก่อนเป็นยังไงสภาพ
อ่า
อุ้ย <laughs> สั่นหัวเลย
เคยมาเห็นก็เออ
เออเออ
มันจะรอดหรือจะได้กินหรือ
เออ อืม วันปีนี้มาสีดนี่ใบ
เออ
ใบขึ้นแม่นบ่
แปลกแปลกตาขึ้นเลย
โอ้
ผมเห็นจิตโอ้ได้ผล
ไม่พ้น
ที่บ้านต้นหนึ่งต่อยอดขึ้น
เออ
ตอนนี้ไอ้นางว่าทำไมมันงามอย่างนั้นพ่อผมไม่รู้
เออ ตัวนี้บ่ ถ้าสีดบ่อยแห่งดี
อ่า
เพราะว่ามันจะมีอาหารกินเรื่อยๆแต่ก่อนพอเราก็บ่ได้สีดก็ปลูกบ่ได้ใส่หยังเลย
อืม ก็ใส่แต่ปุ๋ย
ใส่แต่ปุ๋ยบางทีล่ะเพิ่นไปเบิ่งนั่น ส่วนนั้นถ้าสีดหัวม้วนมันสิออกใบมันสิออกหมดตัวเลยแม่นบ่พอ
อ่า
โอ้ยทุเรียนอยู่
นี่ผมคอยปลิดไปเรื่อยแหนงอ่ะ
เออ ทุเรียนอยู่นี่ งั้นหน้าเลยครับพี่น้องนี่เบิ่งเลย น้ำไหลเสียๆเลยนี่
เริ่ม
อืม
นี่จะได้เอาออกอีก
อยู่ในขั้นกันหน้าเลยครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นหน้าแบบหยังพอแต่ก่อนหน้า
เป็นอา
หน้าค่ำบ่
ถ้าเป็นคำหมดแล้ว
โอ้เป็นค่ำเลยนี่อืม
ทำไม่ได้ ให้ผมจะขุดสระ
อืม
จะขุดเป็นร่องเอาดินมา พูนออกอีก
อืมอืมเพราะว่าคู่มันหน่อยเนาะ
อ่า
อืมเบิ้งที่ละยอดพี่น้อง อยู่ขั้นแท่หน้าค่ำเลยพี่น้อง ว่า
โอ้ผมปลูก ต้องกระแทนั้นสุดนู่น
โอ้ย
ตายหมดพวกนั้น
ถ้าถ้าว่าไงมันเชื่อมน้ำแมันบ่
อ่า
อืม นี่ตัวนี้เบิ้งเด้อพี่น้องนี่น้ำไหลลินๆเลยเดี๋ยวนี้นี่ ขั้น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 ของพอมันหน่อย ประมาณนี้
อ๋อปีหน้านู่นผมจะให้แมคโครขุด
ปีหน้าสิเสริมขั้นเนาะ
เสริมอีก
อืม อุ้ยนี่มันก็เปลี่ยนหยอดเลย
เพราะว่า ผมต้นนั้นตายเลยผมขุดสระดินมาถมทีเดียว
ตาย โอ้ ถมรากไม่ได้
ช่วยไม่ทัน
ถมรากไม่ได้แพ้
เออ คืนเดียวเอง
คืนเดียว
เรียบร้อยเลยโอ้
ทีแรกมันงามๆอยู่ใช่ไหมเอาเอาดินมาถม
เออแมคโครมาเอาดินมาใส่
ใส่รากเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยคืนเดียว
มันไม่มีอากาศ อืม ไปถมรากนะถมได้แต่ถมทีละนิดทีละนิด อู้นี่นี่ก็ขึ้นแล้วนี่เบิ้งเบิ้งใบแล้วพี่น้อง พอละสีหัวหมุนหามือเท่นึงนะพอ
อ่าอันนี้เพิ่งฉีดได้ห้ามือมือนี้หมดแล้ว
อืม เออเออ อยู่นี่มันมีจักต้นรุ่นนี่ไงพอ
เท่านี้
เออนี่
ลูกทุเรียนเม็ดต้นนั้น
อืมทุเรียนเม็ดนี่ม้วนนี่ เบิ้งแล้วพี่น้องนี่ ข้างล่างนี่ มีแต่ผักกระแยงเลยนี่เป็นหน้าค่ำเลยครับนี่ เห็ดคู่พอแล้วเห็ดคู่น้อยเดียวนี่นี่บางทีละทุเรียนใบ
กระแทนานี่
ขั้นเท่หน้านี่นี่ครับ อุ้ยใบขึ้นแล้วนี่ ขั้นเท่หน้านี่ครับนี่ นี่ทั้งลุมนี่ไม่ต้องถามเลยครับน้ำพี่น้องว่าน้ำค่ำบ่นี่ มันสิเป็นอัน เขาเอิ่นว่าเป็นหยัง เขาเอิ่นเป็นค่ำเนาะพอเนาะนี่เนาะมันมันสิเป็น
เออมันคำเลย
สีสีเหลืองๆเนาะ
หน้าแล้งยัง ลงไปก็ได้ยังมีน้ำอยู่
เออ บานตัวนี้พ่อก็ใส่น้ำใส่มาหดเวลาหนาแรง
น้ำในสระเนี่ย
โอ้น้ำในสระเนาะ
ผมเดินแป๊บมานี่มา
อืมแต่ว่านี่เด้อครับขั้นมันนี่ครับเป็นคู่หน่อยๆในพี่น้องนี่ ทุเรียนขึ้น
เอากระแตนานี่
ขั้นเนี้ยหน้าหน่อยๆทุเรียนขึ้นเสยเลยครับนี่ พอแล้วสีหามือเท่านึงอาหารเสริมทางใบกอแก้วนี่นะครับพอแล้วไปเอามากก็เลย นำมาเบิงอยู่น้ำสวนพออุ้ยใบ
นี่ก็ผมก็ติดต่อให้น้องไปลองไปฉีดดู
อืม
เดี๋ยวมัน
พอสีรอบนึงนี่ประมาณจักสเปรย์นี่
ไปเดียว
บนบด
หมดพอดีทั่วหมด
โอ้หมดพอดีอืม
ปีเดียว
สรุปแล้วรอบหนึ่งสี่สิบบาทถ้าเฉลี่ยเป็นเงิน
อ่า
สี่สิบบาททั่วสวนเลย
ยังเหลือก็ไปฉีดที่บ้านอีกนะ
โอ้เหลือไปสีที่บ้านอีก
ที่บ้านต้นเดียว
โอ้ต้นเดียว วิธีพี่พอสมกับคือผมบอกเนาะ
ก็เหมือน
อันแยกไปใส่เนาะ
อ่า
อืม อุ้ยทุเรียนหน้าค่ำเลยครับนี่ขั้นแท้ค่ำ ขึ้นเสยเลยครับนี่งามเฮีย พี่นาพอแล้วว่าสิเสริมอีกมันบ่ขั้นนี่พอ
เสริมอีก
อืมเพราะว่ามันขั้นหน่อยเนาะ
จะเสริมทั้งสองด้านเลย
อืม
จะขุดเป็นร่องเหมือน
โอ้
ยาว เอาตรงกลางให้เป็นมีน้ำ
เออตัวนี้เฮ็ดขั้นไงเนี่ยเนาะ
เอาปลา อ่าจะได้เอาปลามาเลี้ยง
อืมตัวเวลาถมเนี่ยอย่าให้ไปสูดหัก
นี่ผมว่าทีนี้เอาจะสมเสริมนี้แหละไม่เอาแล้วลาบ
เออ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
นะต้นนั้น
เออ ตายไปใช่ป่ะ
นั่น
นั่นเรียบร้อย
กำลังทีนี้
โอ้
ทีเดียว
ทีเดียวคืนเดียว
คืนเดียวข้างเช้าผมมาโอ้ยใบเหลืองหมดเลย
ร่วงเนี่ย
อ
มันไม่มีอากาศ
ผมมาจอบมาขุดก็ไม่ฟื้นมาขุดดินออกก็ไม่ฟื้น
อืม
ตายเลยทำยังไงก็ไม่รอด
อืมไม่ใช่ว่าไอ้ที่เราต่ำเราจะเอาหกล้อมาถมทับรากเนี่ยไม่ได้ทุเรียนเรียบร้อยเลย
อ่า นี่ตอนแรกกระแทกแบบนี้
เออ
ผมก็ขุดมาพูน
โอ้เสริมอีกไหมนิดนึง
เสริมออกมา
อืม นี่ ถ้าเสริมดีๆนี่ปีหน้านี่มีสิทธิ์ กินลูกแล้วเนี่ยต้นเนี่ยสามสามสี่ต้นห้าต้นใช่ไหมสี่ต้นห้าต้น
นี่ผมก็ ก็ปีกายปีกายออกดอกปีนี้ไม่ออก
อืม
ผมว่าปีหน้าต้อง ต้องออกอ่ะ
ปีหน้านี่ เราต้องทำใบให้ได้ก่อนอ่า
อ่า
ดูใบนี่ก็เริ่มงามแล้วนี่ดูใบ การที่ใส่อาหารเสริมทั้งใบใบมันจะออกมามันสิเป็นแบบนี้ครับดินทรายหน้าค่ำนะครับ
ว่าปีปีกายนะออกออกทุกต้นเลยตรงนี้
อืม
ออกดอกทุกต้นเลยมันไม่ติด
เอาถึงต้นแต่บ่ติด เพราะว่าอัน ใบเฮาบ่ได้เนาะกิ่งเฮาบ่ได้มันบ่พร้อม
อ่า
โอ้มันก็ขึ้นตอนหน้าค่ำมันก็ขึ้นตัว ดีครับพี่น้องทั้งข้างนี่เบิ่งเอานี่ครับเป็นปลาเขาเอิ้นปลาหญ้าไส้เนี่ยพอเนาะ
อ่าไม่หัดเลย
หญ้าไส้เนาะ ถ้าหนาหนาไส้นี่มันสิเป็นหน้าค่ำมันจังสิมันจังสิเกิดนี่ พอแล้วก็ปลูกไว้กันขั้นแท้ขั้นแท้บ่ใหญ่ดอกนี่ เสริมนิดหน่อยก็สิโอเคเนาะพอเนาะ
เสริมผมว่าจะเอานั่นแหละสี่เมตร
ไป สี่เมตร
ออกไปด้านนู้นมั่งด้านนี้มั่งเสริมออก
อืม โอ้ยสี่เมตรนี่โก้เลย
ออกไปอีก
อืม ข้างล่างก็เป็นน้ำเนาะระบายเป็นทั้งทั้งหลังจะทำเป็นบ่อบ่
อ่า กำลังช่วงนี้จะทำเป็นสระยาว
อืมอืม
เป็นร่องเหมืองอ่ะ
โอ้
เอาดินไปใส่ด้านนู้นอีก
อืมอืม
แล้วไปใส่ด้านนี้เอา
อืม
แคบๆเอา
เออเออ
แล้วจะทำระบายน้ำไอ้ไปนู้น
อืม
ด้านนู้นอ๋อ
เรื่องน้ำไม่ต้องห่วง
น้ำไม่ต้องห่วงไม่มีบก
สบายเลยโอ้โหถ้าน้ำไม่น้ำ
ใช้ได้หมดปี
ถ้าถ้าน้ำเรื่องน้ำไม่มีปัญหาอย่างอื่นโหสะดวกมาก ครับ
ไม่เคยบก นั้นท่วมหัวนั่นนะ
อืม
ครับ
สระนี่บอกพ่อ
ครับ
โอ้ ข้างบนนี่ปลูกกี่ต้นพ่อน่ะที่ปลูกใหม่
แล้วสามสิบได้มั้ย
สามสิบบ่อืมตัวนั้นเพิ่งปลูกใหม่เนาะ อืม เน้นเป็นอินทรีย์ช่วยพ่อ พวกปุ๋ยพวกนี้เป็นอินทรีย์ช่วย นี่ขึ้นแล้วไปพ่อเดินไป
นี่
นะทางไหน ออกทางนู้น นี่หน้าค่ำเด้อพี่น้องเบิ้งนี่ขั้นแท่นี่ ข้างล่างนี่ พักกระแยงเลยนี่
เพิ่งฟื้นนี่
พึ่งฟื้นพอบอกพึ่งฟื้น <laughs> นี่พึ่งฟื้น
เริ่มเริ่มต่อยอด
อืมอืม ฟื้น โอ้ใจมากแห้งเลยดิพอเราปลูกบนธรรมดาได้หน้าค่ำ ค่ำค่ำแล้วก็ปลูกใครขั้นแท่เลย นี่กำลังฟื้นเนาะ
ต้นนี้จะตายไม่ตายผมก็ดูเอาอันนี้มาฉีดทีเดียวก็ แตกขึ้นมา
แต่ขึ้นมาวะอืม เวลาฉีดพอเอาลงดินน้ำเลยเออเออ
ฉีด อ่าผมฉีดทั่วมา
เออเออ
บริเวณ
อืม ซอยปรับปรุงดินเขานำ ทุเรียนในทุ่งนานั่นเนี่ย <laughs> ทุเรียนในทุ่งนา ทุ่งนาก็ครับนี่เบื้องแน่ครับหญ้า หญ้าไส้ พอแล้วเห็ดคันคันแท้ซื่อๆนะ แล้วก็ปลูก เสยเลย
นี่ผม นี่ทุเรียนเม็ด
โอ้ทุเรียนเม็ด
ผมติด เอายอดมาทาบ
อืม
หน่อยติดนะ
โอ้ที่ข้างล่างนั้นยอดทาบบ่พ่อ
ก็ นี่ ยอดนี่นี่
เออ โอ้ โอ้ยอดมันเสียบ
ยอดมาทาบเลยอย่างต้นนี้
อืม อืมต้นนี้ก็ทำไปแล้ว
ทำไม่ไม่ติดมันโดนฝน
อืม โอ้
น้ำเข้า
โอ้ แสดงว่าฝีมือนะ
ติดเลยนี่
ฝีมือนะเนี่ยนี่ยอดติดแล้วนี่
ทำง่ายนี่
เนี่ย
ทำง่ายง่าย
ทำไม่ง่ายเหรอพ่อทำยังไง
ก็เอายอดของเรียนนั้นมา
เออ
แล้วก็
มาปาด
ปาดตรงนี้ออก
เออ
ปาดตรงนี้ก็ปาดลง
อืม
แล้วก็เสียบ
เสียบ
เอา
เอา
ไอ้เทปใส
เทปใสเสียบเทปใสฟาดพัน
พัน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 
ไอ้ตรงตรงพันนี่ พันมิดหมดเลย
พันเม็ดหลุดเลย
เม็ดบดไว้ถ้าถ้ามันติดค่อยเอาออกใช่ไหม
อ่ามันถ้ามันติดนะมันจะอยู่สภาพนี้หมด
อืม ถ้ามันไม่ติดมันจะแห้ง
อ่ามันจะดำ
อืม นี่นี่นี่ครับ นี่เสียบยอดติด
น้ำเนี่ยสำคัญใหญ่น้ำเข้าได้
โอ้ พ่อไปเรียนมาจากไหนเนี่ยทำเนี่ยหรือว่าดูใน YouTube
ผมก็เคยทำมาตามที่บ้านเลย
เออพ่อพ่ออยู่จังหวัดอะไรนะแต่ก่อน
ชุมพร
อยู่ชุมพรโอ้ชุมพรนี่
ตอนนี้ผมติดหลายครั้งแล้วมันน้ำเข้า
อืม
เทป
อืมชุมพรแต่มาอยู่น้ำยืน นานแล้วเนาะ ครับ นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ถ้าใครปลูกเมล็ดใช่ไหมพ่อ
อ่า
นี่นี่เสียบยอด นี่ติดแล้ว
นี่ฝากยอดมัน
อืมนี่ติดยอด
ถ้าเสียบนะอีกแบบหนึ่ง
อืม
เสียบนะเราจะ
เสียบ
ผ่า
ผ่ากลาง
ผ่ายอดนี่เลย
อืม
แต่ว่าทุเรียนน้อยนี่ต้นใหญ่ต้องเอาแบบนี้
ไอไอตัวนี้เขาเรียก ตัวนี้เขาเรียกอะไรนี่
นี่ทาบ
ทาบใช่ไหม
ครับ
ถ้าเสียบก็คือผ่าเนี้ย
อ่าเท่าทุเรียนต้นน้อย
โอ้ อืมอืม
นี่ต้นถ้าเท่านี่อ่ะ
อืมอืมอืมนี่นี่นี่ติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเสียบยอด นี่ติดแล้ว
เออเป็นยอดแล้วเนี่ย พวกพวกนี้เราก็ถ้ามันติด
เออแล้วก็ค่อยเด็ดออกเอาออก
ค่อยออกให้ให้มันตอนนี้ให้มันเลี้ยงก่อน
ให้มันมาเลี้ยงตัวนี้ไว้
อืมให้มันมาเลี้ยงตัวนี้ก่อน
แล้วว่าถ้าติดนะจะมีก้านแบบนี้
อืม
เราไม่ต้องตัด เราต้องเสียบตัวนี้ก่อน
เออ
ให้มันติด
ให้มันติด
ให้ตัวนี้มันเลี้ยง
เออ
เลี้ยงไว้
อืมอืม โอ้ชื่อว่าเราเป็นต้นอยู่เนี่ย ต้นต้นไม่ใหญ่นี้เราก็เสียบข้างได้
อ่า เสียบข้างได้
เออ เสียบข้างได้แล้วก็
นี่ก็ไม่ติดนี่ผมเสียบไม่ติดนี่
แล้วก็ให้มัน
น้ำมันเข้า
ให้มันติดก่อนแล้วค่อยตัดตัวนี้ออกโอ้
อ่า นี่ผมตัดทีหลังเนี่ยมันติดแล้วผมก็ตัดออก
อืมตัดแล้วค่อยติดใช่ไหม น่าจะได้ไปทำดูบ้าง มันมีอยู่สองต้น ที่สวน
ทำง่ายๆนี่
ปลูกเมล็ด
เอา ไอ้ที่เขาติดตายางนี่
ใช่ใช่ใช่อืมไอตัวนี้มันมันมันตัวนี้มันเป็นเป็นม้วนขายเนาะ
เอามาเคียน อ่า
อืม
เราก็มาผ่าตัดทางนี้ก่อน
เออผ่า ผ่านี้
แล้วใบมีดคมๆหรือก็กรีดลง
อืม แหกออกมาก็
แล้วก็แงกออกมา
ก็เนี่ย
ถ้าว่าช่วงนี้เราพันให้แน่นนะ
เออ
ขึ้นมาบนนี้เราไม่ต้องให้แน่นก็ได้
โอ้เราพันข้างล่างให้แน่นเลย
เออช่วงนี้พันให้แน่นเลย
ช่วงช่วงช่วงที่
นี่ช่วงที่ติดเออ
ที่ช่วงที่ติดนี่เนาะเออ
เราพันให้แน่นเลย
อืม
แล้วก็ขึ้นไปแล้ว
อืม
เราจะเอา
เอาเอาปั๊ม
ยอดตรงนี้อ่ะ
โอ้
ยอดตรงนี้เราก็พลาย
โอ้ปาด
เอามีดปาดออก
เออ
ใบแล้วเราตัดค่าค่านี้ออก
โอ้ใบนี้เราไม่ต้อง
หืม
เราตัดออกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เออ
นี่เอาทางเป็นเป็นนี้เลย
เออ
แบบนี้แล้วก็
เออ
เสียบลงไป
เดี๋ยวพี่
สำคัญอย่าให้น้ำเข้าได้
เข้าเออ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนะพี่น้อง ถ้าปลูก เอาเอาเมล็ดปลูกก่อนใช่ไหมพ่อ
อ่า
เออ ปลูกก่อนแล้วค่อยมาให้มันโตแล้วค่อยมาเสียบ
แล้วมันมันแข็งแรงดี
โอ้แข็งแรงดีเพราะว่า รากเราไม่ต้องไปทำอะไรมัน
มัน มันทนกว่าทุเรียนนั่นอีก
อืม
นี่ผมไม่มีเล็ดถ้ามีเล็ดนะผมจะปลูกเสริมอีกเนี่ย
อืมอืม
เอาเล็ดมาฝังเสริม
ฝังแล้วก็เราเราก็มาเสียบเอา
มาเสริมราก
อืมอืมอืม
เสริมรากต้นพวกนั้นนะ
เออเออ
เสริมรากอีก
เออ
นี่ผมไม่มี
อืม
โทรไปบอกน้องให้น้องส่งมาน้องก็ไม่มี
อืมอืม
หายาก
หายากใช่ไหมทุ
กิโลละสามสี่ร้อยถ้าจะเม็ด
เม็ดใช่ไหม
ครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม <laughs> ทุเรียนอ่าเมล็ดเมล็ดทุเรียนป่าใช่ไหม
ทุเรียนบ้านเนี่ย
โอ้ทุเรียนบ้านก็ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อืม
พ่อค้าเขาซื้อหมดพวกที่เขาทำขายอ่ะ
เออครับ
เขาจองไว้เลยพยายามทุเรียนออก
อืม วันนี้ก็ได้เทคนิคดีๆนะครับ เสียบยอดใคร ที่ยังอยาก
เหยียบน้ำ
ใครที่ยัง ปลูกทุเรียนเมล็ดที่ปลูกแล้วก็เสียบยอดกะเฮ็ดเฮ็ดเบิงร่องเฮ็ดเบิงครับพี่น้อง
เก็บยอดก็ง่าย
ง่าย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไปทำดู เราไม่ต้องตัดยอดมันออกนะพ่อเนาะ ปากเขาเรียกฝากไว้ก่อนใช่ไหม
ฝาก
ฝากไว้ก่อน แล้วมันติดแล้วค่อยตัดออก
ยี่ ยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อติดใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็สำคัญใหญ่น้ำมันเข้าได้
เออ
น้ำเข้าไม่ติด
น้ำเข้าไม่ติดเลย
เหมือนต้นนี้ก็เหมือนกันผมทำแล้วก็น้ำเข้า
เออ
ช่วงแรงแหละผมจะ
ครับอืม
ทำใหม่
แล้วต้นนั้นน่ะกี่ปีพ่อนั่นต้นกลางๆน่ะ ไปดูหน่อยไป
สี่ปีแล้วมั้ง
เนี่ย
สามสี่ปีแล้วมั้ง
เนาะ แสดงว่า
มันเพิ่งฟื้นตัวเนี่ย
เพิ่งฟื้นที่มาใช้นี่ใช่ไหม
อ่า
แต่ก่อนนี้เป็นยังไง
ว้าไม่ต้องพูดถึง
วะ <laughs> แต่ก่อนนี้บอกไม่ถูกเลยใช่ไหม เออ
เนี่ยน้องมันที่มา ขอยาแบ่งยาจากผมไปเนี่ยมันถึงเห็นโอ้ทำไมมันงามมันนี้พ่อใหญ่
เออ
บอกกูก็ไม่รู้
ก็ฉีดแล้วใช่ไหมเออ ครับ
นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ผมฉีดไปนั่นแหละ
เออ
พวกนี้ก็จะตายจะตายจะตาย ผมเอายานั่นแหละมาฉีดพวกฟื้นตัวขึ้น
ฟื้นเฉยเลยเนาะใช้อาหารเสริม เดี๋ยวพ่อไปดูต้นนี้ก่อนนี่ ต้นต้นเนี้ยที่ว่ามันฟื้นเนี่ย อืมนี่ครับพ่อยืนใกล้ๆหน่อยสิ ยืนข้างๆ ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนยังไม่ได้ฉีดเป็นยังไงพ่อใบมัน
ก็จะอยู่แบบนี้เรื่อยๆ
อยู่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ต่อยอดไม่
ไม่ต่อยอดอืม เนี่ยพ่อบอกว่าใช้อาหารเสริมทางใบนี้ก็ เปลี่ยนไปมากเลย
นี่
อืม
เปลี่ยนไปหมดทุกต้นเลยพวกรุ่นเก่านะต้นพวกนั้นใกล้จะตายไปอะ
เปลี่ยนหมดทุกต้นเลย อืม อืม
ผมเอายานี่ฉีดก็ฟื้นตัวขึ้น
ครับ อ่าครับขอบคุณมากครับพ่อที่ให้เยี่ยมชมแปลงพ่อใช้ กอแก้ว ฉีดน่าจะ สองปีจะหมดป่ะชุดนั้น
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ประหยัดใช่ไหม
เพราะผมฉีดอยู่เรื่อย
เออฉีดอยู่เรื่อย <laughs> เออน่าจะไม่หมดหรอกเพราะว่า
หมดก็ก็ไปเอาใหม่
ฉีด เออฉีดทีละเป้เนาะ ทีละเป้ก็เหลือไปฉีดที่บ้านอีก
ฉีดด้านนู้นกัน
อืม
ด้านนู้นผมก็ฉีด
ครับครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ล่ะมือนี้มา ติดตามผมงามใส่อาหารเสริมทางใบครับกอแก้วนาโนครับ ว่าพอมันใส่แล้วมันเปลี่ยนไปหลายเติบอยู่
โอ้เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปมากเลย
เปลี่ยนไปมากเลย
อืมแต่ก่อนนี้ ไม่มีใบเลยครับ คลิปนี้ขอจบสำเร็จนะครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่